ค่ำคืนวันนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับท่านผู้ชมที่เคารพ ทีมงานพิพาทรับร้องของคุณสมานบุญจันทร์ระบบเสียงเนกราบไรแห่งสาวรักการไฟฟ้าปัจจุบันอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองร่วมทีมงานพระเอกมนรักนางเอกดวงแก้ว ร่วมกันกำกับการแสดงกับพี่น้องที่ชม ในท้องเรื่อง สุดแค้นแสนรัก นะครับ เหตุการณ์ในท้องเรื่องจะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้องติดตามชมการแสดง จากศิลปินในทีมงานของพระเอกม้าทองคำครับสอนรามน้ำเพชร เรื่องสุดแค้นแสนรักมนรักดวงแก้วกับการแสดง เอา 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 และสำหรับฉากแรกของค่ำคืนวันนี้ จะพาพี่น้อง พบลิเกคนหล่อคนสวยในทีมงานครับ นี่ออกฉากแรกตลอดช่วงนี้นี่ครับ เรียกดอกดินลูกท่าเรือ กราบคารวะรับใช้กับทุกท่านด้านหน้าเวทีครับ พร้อมด้วย ดาวร้าย พงพัฒน์ ลูกท่าเรือครับ ขวามือก็พระเอกน้องเพชร หรือว่าน้องตะวันฉายนะครับนี่ จะขาดทุนซะแล้วครับนี่ พร้อมด้วยน้องแคมเด็กลาบครับสีเขียวว่าคุณสายชนไม้แก้ว
พระจอมราชชาตินักรบ ยามนี้ เราพบความรัก เขียนสารไว้คอ นิ รอนานนัก จึงต้องคิดหนักแล้วข้า
ได้โปรดเถอะน้องรออีกหน่อย คงสมใจคอย ดังคิด คงไม่ซบเซา พวกเรามีสิทธิ์คอยอีกสักนิดขนา
พระผู้ยิ่งใหญ่โปรดใจเย็นเย็นมองแล้วไม่เห็นจะยาก คงได้มีเมียอย่าคิดมากพระจงห้าผัก ปัญหา
เขียนสารไปขอ เขาคงไม่ขัด ไม่กล้าจะอาจเอื้อนเอ่ย คงไม่ชัง วางเฉย มันยังไม่เลยเวลา
ก้าวถือสารแล้วนำมาส่งได้มุ่งตรงคำตอบ เขาจะชัง หรือเขาจะชอบขึ้นกับคำตอบสารตา
ครับขอบคุณมาก
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจนะครับ
ขอเดชะพระเจ้าข้าพระองค์ท่าน ก้าวหม่อมฉันนำสุราชสารตา มาจากพื้นแผ่นดินพม่าเหนือทูลถวายให้กับพระองค์พระเจ้าค่ะ
พระราชสารตาจากพม่าเหนือกัน เมื่ออ่านสารเสร็จสับ ให้เตรียมยกทัพทันที บุกมันให้ยับจับมันมาขยี้ มันทำตัวนี้ ไอ้ละ อัดมันให้ยุย ลุยมันให้ยับ สั่งเตรียมยกทัพโยธา
ชมการแสดงกันต่อไปครับท่านผู้ชมที่เคารพ